สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับวันนี้ผมก็มีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆมาฝากเช่นเคยนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผมคำนวณหาเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับหรือที่ใครหลายๆคนเรียกว่าเลขบนนั่นแหละครับผม นะครับ จะให้ตัวเด่นไปสามตัวนะครับบางงวดก็มาหนึ่งตัวบางงวดมาสองตัว บางงวดมาสามตัวเลยนะครับผมทำสถิติเข้ามาแล้วสี่สิบห้างวดนะครับผม ตัวเด่นที่ผมให้นะครับสามารถนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับแต่ใครจะเสี่ยงโชคนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับสนับสนุน การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเพราะว่าหวยคือการเสี่ยงโชคนะครับ มีอัตราเสี่ยงสูงนะครับผม คราวนี้เรามาดูสถิติกันเลยนะครับผมที่บอกว่าเข้าสี่สิบห้างวดเข้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูจะเลื่อนให้ดูนะครับผมใครที่เคยได้ดูแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีไปในตัวนะครับดูไปพร้อมกับผู้ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับผม จะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่ารางวัลที่หนึ่งรูทล่างเท่ากับล็อกวันเดือนปีเท่ากับนะครับผม ซูมให้ดูใกล้ๆครับผมจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ขออธิบายให้ฟังนิดนึงครับผมเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับ ตัวเด่นที่ผมให้จะอยู่ตรงนี้นะครับหวยออกจะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างวันที่หนึ่งเดือนสองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดให้ตัวเด่นก็คือหนึ่งสามแปดหวยออกห้าสามเจ็ด เข้านะครับเข้าสามนะครับถ้างวดไหนเข้าผมจะขีดขีดถูกไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับนี่นะครับขีดถูกไว้อย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ดูไปพร้อมกันนะครับผม ก็มีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับผม ธรรมดานะครับสูตรหวยก็ต้องมีวันผิดพลาดนะครับผมไม่มีสูตรใดที่เป็นอมตะยั่งยืนนะครับแต่ถ้า เข้าได้ดีขนาดนี้เดินได้ดีขนาดนี้นะครับก็สามารถนำไปเป็นแนวทางนะครับผมได้อยู่นะครับผม ชื่นชอบสูตรนี้วิธีนี้ก็เอาสูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับในช่องผมนะครับช่อง Sitthichok O นะครับยังมีหลายๆสูตรให้เลือกดูเอานะครับผมผมจะโพสให้ดูอยู่ทุกงวดนะครับผม ตัวเด่นที่ผมให้นะครับเอาไปวิเคราะห์ช่วยๆกันนะครับผมชอบหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมเอาไปเทียบเคียงกับอาจารย์คนอื่นได้นะครับผม มาดูตัวเด่นในวันที่หนึ่งเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผม ให้ตัวเด่นก็คือสามเก้าเจ็ดหวยออกหกสามศูนย์เข้าสามนะครับ คราวนี้มาดูตัวเด่นในวันที่สิบหกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบกันบ้างนะครับนี่นะครับตัวเด่นที่คำนวณออกมาแล้วนะครับผมได้ดังนี้นะครับ สามห้าหก ย้ำนะครับสามห้าหก แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าตัวเด่นที่ให้นะครับในสูตรนี้จะเป็นพระเอกเดินได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับผมยังไงก็เอาใจลุ้นช่วยๆกันนะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับก็กดไว้ด้วยนะครับผมเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งผมมีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆสามตรงๆมาฝากนะครับผมจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมจะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับ โอกาสไม่ได้มีมาบ่อยนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมนะครับผม จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำๆรวยๆโชคดีโชคดีกันทั่วหน้า ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม